อาจารย์ไปชมบูธร้อยเอ็ดแล้วมีสินค้าที่อาจารย์ประทับใจอะไรบ้างคะอาจารย์
อันนี้แหละครับ
ค่ะ
ง่ายๆเป็นสินค้าที่ดูเวลโนแล้วนะจริงๆเรื่องลูกประคบเนี่ย กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ประกาศเป็น มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในสาขาความรู้จักรวาลและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับจักรวาลซึ่งก็เกี่ยวข้องกับระหว่างวัฒนธรรมจังหวัดกับสาธารณสุขจังหวัดว่าตัวองค์ความรู้ภูมิปัญญาลูกประคบเนี่ยจริงๆมันเป็นของที่รู้กันทั่วไปแล้วแต่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ค่ะ
และทางกรม ทางจังหวัดร้อยเอ็ดสาธารณสุขร้อยเอ็ดเนี่ยก็ต้องเอาสิ่งเหล่านั้น
ค่ะ
มาต่อยอดใช้ประโยชน์นะอันนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นพื้นฐาน traditional จริงๆถ้าเราจะต่อยอดสร้างมูลค่าเราก็ต้องไปพัฒนาเรื่องของ รูปแบบ
ค่ะ
packaging
ค่ะ
เพื่อสร้าง value added
ค่ะ
เช่นอาจจะนำผ้าสาเกตหรือผ้าไหมทอของร้อยเอ็ดเนี่ยมาห่อลูกประคบในผ้าไหมมันจะมีสารอะไรสำคัญที่จะเสริมฤทธิ์ของลูกสูตรลูกประคบ ให้เพิ่มมูลค่าได้อันนี้ก็จะเป็นจุดขายที่จะสร้าง value added ให้กับสินค้าลูกประคบธรรมดาธรรมดาเนี้ยจากลูกละ70 บาทอาจจะเป็นลูกละ700 บาทได้โดยแพคเกจจิ้งนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกอันหนึ่งที่ประทับใจก็คือว่า สบู่ตั้งแต่ผมทำงานด้านแพทย์แผนไทยมากว่า 20 ปีเนี่ย ผมไม่ได้ใช้สบู่ของนอกอะ ใช้สบู่สมุนไพรต่างๆอยู่ในห้องน้ำมีประมาณ100 กว่าชนิดสบู่ผมก็จะหยิบมาใช้ทีละสบู่ทีละอันซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีไม่ทำร้ายผิว
ค่ะ
มีความหอมละมุนสะอาดสะอ้านดี
มีอโรมา
มีอโรมาในธรรมชาติเพราะฉะนั้นสบู่จากสมุนไพรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและอัตลักษณ์ของตนเองแล้วก็ผมเชิญชวนแนะนำให้พี่น้องประชาชนที่ดูที่ชมอยู่ใช้สบู่จากสมุนไพรแชมพูด้วยก็ดีต่างๆเหล่านี้ตั้งแต่ผมทำงานกรมนี้มาประมาณกว่า 20 ปีที่บอก ผมไม่ได้เข้าโรงพยาบาลหรือใช้ยาปัจจุบันอีกเลยครับเราทานอาหารเป็นยาเรารู้พอมีความรู้ว่าทานอะไรและจะได้อะไรนะครับเป็นสิ่งเหล่านี้อันนี้ก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการใช้สมุนไพรครับและที่ประทับใจสุด
ค่ะ
แล้วก็จองไว้แล้วด้วยคือ
จองไว้แล้ว ขายดีมากเลยค่ะเนี้ย
อันนี้เป็น ที่นิยมของ เขาเรียกว่าเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ที่การต่อยอดเสริม การใช้กัญชา ซึ่งเดิมมันเคยเป็นยาเสพติดตั้งแต่พ.ศ. 2522 ที่มีกฎหมายยาเสพติดให้กัญชาเป็นยาเสพติดแต่ปัจจุบันนี้ 2560 ถึง 64 แล้วเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลได้ปลดล็อกพืชกัญชาออกจากยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบ ก็นำมาใช้ เป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์เป็นยาได้เพราะฉะนั้นทั้งในเรื่องของยาเรื่องของส่วนผสมจากในอาหารต่างๆเหล่านี้และที่สำคัญโถที่ผมถืออยู่นี้ก็คือโถ ยาดองเหล้าดาดอง
ขอบคุณค่ะ
สรรพคุณทางยาที่จะใช้ประโยชน์ในการบำรุงกำลัง
ค่ะ
แล้วก็ช่วยการเสริมอาหารต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจและได้เห็นพัฒนาการของบูธจังหวัดร้อยเอ็ดร้อยแก่นสารสินด้วยเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเยี่ยมชมแล้วก็ กลับไปเยี่ยมจังหวัดร้อยเอ็ดมีผลิตภัณฑ์มีพัฒนาการมีสิ่งต่างๆที่รอท่านอยู่ทุกโรงพยาบาล
ค่ะ
ในจังหวัดร้อยเอ็ดมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรมีภูมิปัญญา ที่จะให้ท่านไปเยี่ยมชมช็อปใช้ในชีวิตประจำวันได้และโดยเฉพาะโถยาดองสุขภาพอันนี้ ดองรากกัญชาที่เป็นนโยบายของกระทรวงสามารถนำมาใช้ทางการแพทย์และอาหารได้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
กัญชาเข้าไปในผลิตภัณฑ์เราดูค่ะ เพราะว่าพื้นที่บ้านเราเริ่มปลูกกันเยอะมากค่ะอาจารย์ในเขต7ก็อาจารย์คะผลิตภัณฑ์จากโรงพยาบาลสุวรรณภูมิค่ะอาจารย์